ฟังแล้วอึ้งย้อนรอยดีเจพีเคเผยสาเหตุทำไมต้องคบซ้อน เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลสำหรับการหย่าร้างของดีเจพีเคกับนักแสดงสาวนางแบบโยเกิร์ต โดยทั้งคู่ได้ออกมาเผยว่าตอนนี้เซ็นใบหย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานะเหลือเพียงพี่น้องเท่านั้น ล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการขุดคลิปของพีเคที่เคยไปออกรายการคลับฟรายเดย์เทปเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2563 โดยพีเคได้เผยถึงเรื่องราวการคบซ้อนในช่วงก่อนที่จะคบกับสาวโยเกิร์ตว่า ผมเป็นคนรักคนง่าย ในหัวผมเนี่ยผู้หญิงที่ perfect ที่สุดต้องสวยเก่งฉลาดรักผมฝากชีวิตไว้ได้ แล้วคนที่ผมคบมาอาจจะมี2ใน5 1ใน5 3ใน5 มันก็เลยพอคบได้พักหนึ่ง เริ่มเบื่อ แล้วพอมาเจอคนใหม่ที่มี character ที่เขาไม่มีก็เลยชอบ มันก็เลยเป็นงูกินหางวน พร้อมกับบอกว่ามันไม่ผิด เราเห็นเสน่ห์ของทุกคนรู้สึกว่าผู้หญิงทุกคนสวยและเก่ง เพียงแต่ว่าสวยและเก่งถึงขนาดที่วันหนึ่งเราต้องยอมขอเขาแต่งงานหรือเปล่า ตอนเริ่มต้นจีบรู้สึกชอบ แล้วพอเขาชอบเราปุ๊บก็จะคบกันสักพักหนึ่ง ก็จะเริ่มเห็นจุดด้อย ผมก็จะเอาคนอื่นมาเสียบคบซ้อนตลอด คบซ้อนเพราะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่คนเดียว ถึงแม้ชอบเอาตัวเองออกมาอยู่คนเดียวข้างนอกจากครอบครัว ผมไม่ชอบอยู่คนเดียว สมมติคนหนึ่งคบกันได้สักพักหนึ่งเริ่มไม่ใช่แล้ว ผมก็จะหาคนที่สองก็จะปล่อยให้คนที่หนึ่งจับได้ และเขาก็จะเลิกกับเรา คนที่สองจะขึ้นมาเป็นที่หนึ่งและมีอีกคนหนึ่งมันจะกินหางแบบนี้ไปเรื่อยๆ เคยคบซ้อนมากที่สุด 7-8 คน แค่คุยกินข้าว ปล่อยให้คนหนึ่งจับได้ และเขาก็จะเลิกกับเรา เราตั้งใจเราวางแผนไว้แล้ว ที่ไม่บอกไปเลยว่าอยากเลิก เพราะมันดูเป็นผู้ร้าย รู้สึกว่าเราจิตใจไม่แข็งพอในการเลิก คือจีบจีบได้แต่ถ้าเลิกลำบาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ